สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel วันนี้ดิฉันอนงค์นาถ คูดิษฐาเลิศมาเป็นพิธีกร และเรียนเชิญมาดามณัชนะคะ วันนี้ท่านจะมาคุยเรื่องวิชาแปลกมากเลยนะคะ icon oracle สวัสดีค่ะอาจารย์
Oracle ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะเรามากันเลย icon oracle อาจารย์จะเริ่มเป็นยังไงค่อยว่าที่หลัง เราจะสอนวันไหน เวลาไหนเดือนไหน
ค่ะ
อ่ะเอาเลยค่ะ
สอนทุกวันเสาร์นะคะ แปด ครั้งจบนะคะ ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ เริ่มเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ก็ใช้ระยะเวลาแค่ช่วงบ่าย แล้วก็แปด
อืม
ครั้ง ค่าเรียน สี่พัน บาทค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เรานับเป็นครั้งนะคะ เพราะว่า
นับเป็นครั้งค่ะ
กุมภาเนี่ยต้นเดือนมันเป็นตรุษจีนใช่ไหมคะมาดามไปสอนสัปดาห์ที่สองที่สามแล้วก็
ค่ะ ใช่
ใช้นับเป็นครั้งคือสอนแปดเสาร์
สอน แปดเสาร์จบนะคะ
แปดเสาร์นะคะสอนตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาในการเรียนยาวหน่อย แต่ว่าได้เรียกอะไรคะ วิชาคุ้มค่านะคะค่ะ
วิชาคุ้มค่านะคะ
ค่ะ
icon oracle เดี๋ยวจะสงสัยว่ามันคืออะไร
ค่ะ
มันก็คือเป็น เป็นภาพ oracle เพียงแต่ในเนี้ยมันทำจากสแตนเลส สีมันอาจที่จะมองในทีวีเนี้ยไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาดูเนี่ยเราจะเห็นอยู่ว่าใน ใน ในแต่ละอันเนี่ยมันจะมีรูปภาพต่างๆที่เป็นภาพ oracle แล้วก็มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ชิ้นนะคะเจ็ดสิบแปด
ค่ะ
ชิ้นจึงเรียกเป็น เจ็ดสิบแปด icon oracle นะคะ ในเนี้ยกล่องก็จะมี เราจะมีเนี่ยถ้าสั่งแล้วจะมีกล่องให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เจ็ดสิบแปด icon oracle แล้วก็มีตำรานะคะ ตำราที่ทำเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ทำความเข้าใจกับทุกๆชิ้นในนี้ว่าความหมายของแต่ละชิ้นในนี้หมายความว่าอะไร แล้วมาตีออกมาเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพ หรือแม้กระทั่งเรื่องโชคลาภก็สามารถบอกได้นะคะ
ค่ะ
หรือจะเอามาตั้งเป็นพื้นดวงก็ได้ด้วยค่ะ
อันดับแรกอาจารย์ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์คิดวิชา icon oracle อะไรเป็นแรงบันดาลใจคะ
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ เจ้าของเพจของเขานะคะ ทำ ทำชิ้นเนี้ยออกมาแล้วเราก็เห็นว่าเออมันแปลกดี ก็เลยเอามาสั่งมานะคะ สั่งมาที่จะเอามาพยากรณ์ แต่พอสั่งมาแล้วเนี่ยเราเห็นภาพต่างๆบางภาพเนี่ยแลดูว่ามันยาก เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยคิดว่าทำหนังสือขึ้นมาเพื่อที่จะสอน แล้วก็มีความรู้สึกว่าลองจับดูมีคนลอง
อืม
ลอง ลองของจับดูแล้วถามเกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่เคยรู้ของเขามาก่อนเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นความลับ แล้วพอดีเราก็พยากรณ์ออกไป ซึ่งเขาบอกว่าแม่นมากเลย
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
ก่อนอื่นก่อนอื่นออกตัวก่อนนะคะ คำว่ารองของอาจารย์ท่านเนี่ย อาจารย์มาดามณัชเนี่ย ท่านเป็นทั้งอาจารย์ผู้สอนและเป็นนักพยากรณ์ที่ รับลูกค้ารับดูลูกค้ามานานยาวนานนะคะ เพราะงั้นเนี่ยคำว่าลองนั่นก็คือ เมื่อท่านสนใจใน icon oracle เนี่ยพอลูกค้ามาท่านใช้เลยนะคะนะคะนะ
ใช้เลยใช่ได้มาปุ๊บก็ใช้เลยนะคะแล้วก็อยากจะรู้ว่าแม่นแค่ไหนถ้าเกิดว่าพยากรณ์ไปแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราที่คือคำตอบออกมาเขารู้อยู่แล้วคนถามเขารู้อยู่แล้วถ้าคำตอบไม่ตรงปุ๊บเราจะไม่นำมาใช้เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะรู้ว่าความหมายต่างๆที่ตีออกมาในในเนี้ยมันมีแยบยลและลึกซึ้งตีกระจายความหมายออกไปได้ว่าจะเป็นการงานเราควรตีแบบไหนเป็นการเงินควรตีแบบไหนความรักตียังไงนะคะเพราะฉะนั้นต้องมาลองเรียนดู
ค่ะนั่นหมายถึงอาจารย์มาดามณัชเนี่ยท่านใช้ icon oracle เนี่ยมาผสมผสานกับวิฐานหลักของท่านที่ท่านมีความรู้หลากหลายในตัวเองนะคะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องดวงดาวทั้งเรื่องไพ่นะคะมาผสมผสานแล้วก็ทำให้วิชา
ใช่ค่ะ
icon oracle ของท่านเนี่ยนะคะลึกล้ำมากขึ้นนะคะขยันมากเลยนะคะยังอุตส่าห์เขียนตำราเพราะกลัวลูกศิษย์จะอ่านไม่เข้าใจหรืออาจจะยากไปไหมก็เขียนตำรา
ค่ะ ไม่เข้าใจค่ะ
ซึ่งต้องยอมรับเลยนะคะว่าคนวัยนี้นะคะสวขนาดนี้
ค่ะ สว
นั่งเขียนตำรานี่โอ้โหต้องยอมรับเลยแหละอย่างตัวเองเนี่ยไม่เอาเลยนะคะขยันมากเลยนะคะซึ่ง
การเขียนตำราไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะเขียนนึกเขียนปุ๊บเขียนได้เลยนะบางทีมันจะต้องบิ้วอารมณ์มาจากข้างในความรู้สึกว่าชิ้นนี้บางทีหยิบดูแล้วดูอีกเอ๊ะเราจะเอาอะไรใส่ลงไปมันจะยังไงบางทีคิดได้มันตอนกลางคืนส่วนใหญ่เซนส์จะมาตอนกลางคืนค่ะแล้วก็เขียนเสร็จปุ๊บเนี่ยสว่างทุกครั้งเลยกว่าจะเสร็จเนี่ยคือสว่างทุกครั้งเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ นั่นก็เรียกว่าอะไรเสี่ยงกับสุขภาพพอสมควร
เสี่ยงกับสุขภาพมากแต่เพื่อให้ลูกศิษย์เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ
นะคะ ค่ะค่ะ ก่อนอื่นอาจารย์มีมีพูดแล้วว่าในเจ็ดสิบแปดชิ้นเนี่ยนะคะมันจะมีเริ่มต้นจากชิ้นที่หนึ่งมันมีชื่อเรียกไหมคะอาจารย์ชิ้นที่หนึ่งคืออะไร
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาใส่มาให้เราเนี่ยมันจะเป็นกล่องแบบนี้ไม่มีชิ้นที่หนึ่งสองสามสี่ถึงเจ็ดสิบแปดไม่มีแต่ว่าตอนที่ได้มาปุ๊บเนี่ยมาดามเทเลยลงลงที่โต๊ะแล้วก็มาเลือกทีละชิ้นแล้วก็วางในแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นเรื่องราวของเขาเอาเองเหมือนมาดามเนี่ยสร้างเรื่องราวจากในชิ้นเนี่ยตั้งแต่ชิ้นที่หนึ่งถึงชิ้นที่เจ็ดสิบแปดถ้าใครซื้อหนังสือไปนะคะซื้อหนังสือไปในเนี้ยจะมีถ่ายเลยแล้วว่าตั้งแต่ชิ้นที่หนึ่งเนี่ยมาดามวางไว้เลยเหมือนว่าตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึง
ค่ะ
จบชีวิตนะคะเพราะในนี้จะมี
คือนำนำมันมาร้อยเรียง
นำมันมาร้อยเรียงเป็นเรื่องเป็น
เป็นการเริ่มต้นจากหนึ่ง สอง สามไปถึงเจ็ดสิบแปดนะคะ
ใช่เป็นเป็นเรื่องราวแล้วซึ่งมาดามเองพอวางไปปุ๊บเนี่ยเหมือนสนุกกับเขาอะเหมือนเราเข้าไปอยู่กับเขาแล้วเราเล่าเรื่องตั้งแต่ชิ้นแรกถึงชิ้นที่เจ็ดสิบแปดเนี่ยเป็นเรื่องราวเดียวกันได้เลยนะคะ
อืมค่ะนะคะซึ่งเท่ากับว่าทั่วไปแล้วไพ่จะมีว่าใบที่หนึ่งที่สองอันนี้ไม่มี
ค่ะ ไม่มี
แต่มันก็มีการที่ให้อาจารย์ท่านเขียนหนังสือได้ว่า
มาจากจินตนาการ
เราจะเริ่มต้นจากจากเม็ดที่หนึ่งคือตัวนี้นะคะชิ้นที่หนึ่งคือตัวนี้นะคะ
ค่ะมาจากจินตนาการว่าเอ้ยเราน่าจะเอาชิ้นนี้วางแล้วเราก็วางสลับไปสลับมาเรื่องจนกระทั่งมันได้เรื่องราวขึ้นมาว่าเริ่มต้นตั้งแต่รักกันผู้หญิงผู้ชายมาเจอกันอะนะคะที่มาดามวางผู้หญิงผู้ชายมาเจอกันเริ่มรักกันเริ่มมีลูกเริ่มสร้างครอบครัวเริ่มสร้างอนาคตเริ่มจากการทำงาน
ธุรกิจการงานร่ำรวยมีบ้านช่อง
อ่ามีการละ มีการล้มลุกคลุกคลานเจอปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆอาจจะเข้าไปสุ่มเสี่ยงกับการที่ ทำอะไรผิดแล้วติดคุกก็มีในนี้มีหมดทุกอย่างเลยแล้วก็ทั้งเริ่มต้นจนกระทั่งวันสุดท้ายของการจบชีวิตนะคะ
ค่ะ งั้นก็เป็นคำถามที่ต้องถามต่อมาแล้วค่ะว่าอย่างไพ่ยิปซีหรือไพ่ทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีว่าถูกจัดว่าเป็นไพ่ในหมวดดีอยู่กี่ใบไพ่ในหมวดที่ไม่ดีอยู่กี่ใบใน icon oracle เนี่ยอาจารย์มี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 จัดด้วยคะว่ามันมีชิ้นไหนที่มันเป็นเม็ดที่ไม่ดี
อันเนี้ยมาดามเองยังไม่ได้นับว่าไม่ดีมีกี่ชิ้นหรือว่าดีมีกี่ชิ้นแต่ไม่ดีมีนะคะ
อืม ต้องมี
แล้วดีมากก็มีนะคะมีมากดีมากก็มีแน่นอนแล้วไม่ดีมากก็มีด้วยเช่นกันนะคะอย่างเช่นว่าเวลาคนถามไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปจับเจอชิ้นที่ไม่ดีมากแล้วไปถามเรื่องความรักบางครั้งเนี่ยมันก็อาจที่จะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีไปซะหมดทุกอย่างเราก็ต้องดูว่ามีวิธีแก้ไขยังไงบางทีมันจับไปมันกลายเป็นจิตสำนึกที่ว่าสิ่งที่เราไม่ดีคือจุดนี้ให้เราแก้ไขใน
ต้องมีแน่นอน
Oracle ได้นะคะ
อืมค่ะนะคะเพราะว่าในในมันเหมือนกับวงจรชีวิตคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อแรกเกิดมาบางคนก็ไม่ดีก็มีมันดีตอนกลางก็มี
ใช่
มันดีตอนปลายก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
มันก็เหมือนกับชีวิตคนลีลาชีวิตคนนะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราคุยค่ะเห็นในนี้แปลกๆว่ามันไม่ใช่มีสีเดียวมาดามมีกี่สีคะ
จริงๆแล้วเจ้าของที่ทำอันเนี้ยนะคะคือเขาจะให้เราเนี่ยสามารถเลือกสีที่จะใส่ลงไปในนี้ได้สองสีของมาดามเนี่ยเลือกเป็นสียอดฮิตคือสีแดงกับสีเหลืองนะคะก็เลยมาดามเลือกสีนี้แต่จริงๆแล้วถ้าลูกศิษย์ที่จะคิดมาเรียนนะคะแล้วอยากที่จะสั่งคุณก็ดูว่าคุณเกิดวันอะไรแล้วเราก็จับทักษะดูนะคะในเมื่อเราเรียนมาถ้าเผื่อเรารู้ทักษะเราก็จับทักษะดูว่าทักษะเราอะโฉลกกับสีไหนเราก็เอาสองสีที่โฉลกดีใส่ลงไปในนั้นแทนนะคะ
อืมสามารถที่จะ
กำหนดสีได้
ผู้เรียนสามารถที่จะสั่งให้ผู้ผลิตเนี่ยกำหนดสีให้เราได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่จะลงเรียนอาจารย์คำถามก็คือว่าตรงตรง icon oracle เนี่ยค่ะชุดหนึ่งเท่าไหร่แล้วก็รวมไพ่ด้วยเออรวมหนังสือด้วยเท่าไหร่คะ
ค่าหนังสือเนี่ยนะคะของมาดามถ้ามาซื้อซื้อกับมาดามวันเรียนเลยก็สี่ร้อยบาทแต่ถ้าจะซื้อแล้วให้ส่งเนี่ยก็ต้องบวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะคะแต่ส่วน icon oracle เนี่ยต้องสั่งกับอาจารย์เอ่อสั่งมาที่มาดามได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดามจะสั่งสั่งเขาทำมันเป็น pre-order เพราะฉะนั้นค่าไอคอนนี่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่งแล้วค่ะ
ค่ะไม่แพงเลยนะคะใช้ใช่ใช้ตลอดชีพ
ใช้ได้ตลอดชีพเพราะว่าเป็นสสแตนเลสแล้วยิงเลเซอร์นะคะไม่
อืม ค่ะ
คือใช้ชาตินี้ถึงชาติหน้าได้เลย
จริงนะคะทุกอย่างของวิชาไม่ว่าจะเป็นตำราอะไรก็ตามถ้าคุณเก็บเนี่ยมันใช้ได้ตลอดชีพเลยนะคะนะคะเพราะงั้นเนี่ยพันสองร้อยห้าสิบรวมค่าส่งถูกมากเลยเพราะคุณใช้ได้ใช้งานได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ
ใช้ได้ตลอดชีพจริงๆค่ะ ยันลูกหลานได้เลยเพราะว่ามันทนมากมันเป็นสแตนเลส
อืม เก็บเป็นมรดกได้เลยใช่ไหมคะ <laughs> เก็บเป็นมรดกได้เลยนะคะค่ะทีนี้เรามาต่อนะคะว่าไหนๆเรามาเจอกันแล้วนะคะอาจารย์จะเริ่มสอนนะคะเมื่อกี้อาจารย์พูดแล้วขออีกรอบหนึ่งค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ วันวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มเรียนตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
ค่ะค่าอบรม
เอ่อ ค่าเรียน สี่พัน บาท เรียนทั้งหมด แปด ครั้งนะคะ
แปดสัปดาห์ค่ะ
ใครที่สะดวกมาเรียนเจอตัวก็มานะคะ ใครที่ไม่สะดวกมาเรียนเจอตัว
ค่ะ
มาเรียนออนไลน์ก็ได้นะคะ สามารถที่จะมาลงเรียน เอ่อ ผ่านแอดมินแล้วลงเรียนเสร็จแล้วก็คุณนั่งเรียนอยู่กับบ้านก็ได้
ค่ะ
ใครที่มาเรียนเจอตัวคุณก็สามารถได้ยินคำถามจากเขาเพื่อเก็บไว้เป็น guideline ได้ด้วย
ค่ะตอนนี้เราต้องมีทั้งสองอย่างนะคะว่าใครสะดวกมาที่เรียนที่สาขาก็มาได้เลยนะคะใครไม่สะดวกในวันไหนสัปดาห์ไหนก็สามารถที่จะดูหรือเรียนที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ เรียนย้อนหลังได้
ว่างช่วงกี่โมงก็นั่งเรียนย้อนหลังบ้านที่ที่บ้านได้นะคะซึ่งตอนนี้ต้องเป็นแบบนี้ละนะคะสำหรับสำหรับยุคนี้นะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยพูดถึงแล้วนะคะอาจารย์ในเอ่อเรื่องเกี่ยวกับวิชา
ค่ะ ค่ะ
icon oracle เนี่ยอาจารย์นะคะ
ค่ะ
จุดกำเนิดของมันเนี่ยอาจารย์
เอ่อ มันก็เป็นแรงบันดาลใจจากการที่เรียกว่าเป็นภาพ oracle ภาพ oracle นี่คือภาพเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นแรงบันดาลใจที่เราเรียนไพ่ oracle มาแล้วเรา
อ๋อ
แล้วเรามาเจออย่างนี้นะคะ
มันมีส่วนมันมีมันมีส่วนที่คลับคล้ายคลับคลากับไพ่ oracle ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพ ภาพเหมือนไพ่ oracle เลยนะคะ เพียงแต่ว่าในภาพเนี่ยมันเป็นจินตนาการของคนที่เขาสร้าง
อ๋อ
ว่าเขาจะสร้างอะไรขึ้นมา บางภาพเนี่ยเราอาจจะมองแล้วไม่ค่อยเข้าใจ บางทีก็ทักไปถามคนสร้างนะว่า อันนี้คุณเขียนคือรูปอะไร
อ่า
นะคะอย่างเช่นอันเนี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยคือตอนแรกมองเนี่ย ไม่รู้ว่ามันคือรูปอะไรตอนแรกนะคะ
ค่ะ
เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว แล้วก็มีของอยู่ข้างใน แต่พอ พอทักไปถามเขาจะบอกว่าเป็นเขี้ยวหนุมาน
อ๋อ
เขาเป็นเขี้ยวหนุมาน ในบรรดา icon oracle ทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้จับนี่ไม่ได้ตั้งใจนะ ได้อันนี้ขึ้นมา อันนี้ดีที่สุดนะคะ เขี้ยวหนุมาน
ค่ะ
มันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ มันคือการที่เรียกว่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำถามเวลาถ้ามาได้อันนี้นะ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะถามอะไรดีทั้งหมดเลย
เขี้ยวหนุมานยังเป็นการแข่งขันได้ด้วย
นะคะ ได้การแข่งขันได้ด้วย
การชิงชัยชิงทุน
ค่ะชิงชัยแล้วก็ชนะด้วยนะ
นะคะ ชนะด้วยนะคะเพราะเป็นเขี้ยวหนุมานนะคะค่ะค่ะแต่นี่ถ้าเกิดว่าแค่คำว่าแก้ดวงก็ต้องไปไหว้หนุมานหรือเปล่าอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ก็น่าที่จะเป็นอย่างนั้นนะ หรือว่าในที่นี้เขาบอกว่าหนุมานเนี่ยเป็นการอยู่ไม่สุขนะ
อ่า อ่า
กระตือรือร้น เพราะฉะนั้นในที่นี้เขาบอกว่าถ้าคุณจะเป็นจะได้ดีนะคะ
อ่า
คุณต้องกระตือรือร้นอย่าอยู่นิ่งๆถึงจะดีนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ พลาดไปได้แล้วนะคะท่านผู้ชมที่ฟัง
ค่ะ
YouTube อยู่นะคะว่าอาจารย์มาดามณัชเนี่ยนะคะเราหยุดตอนโควิดไปนะคะตอนนี้เพิ่งจะเริ่มที่จะว่างที่จะมาสอนแต่เราก็ยังเผื่อคนที่ไม่สามารถที่จะมาเรียนที่สาขาบางขุนนนท์ได้แล้วก็มีการตั้งกล้องสอนทางออนไลน์ให้ด้วยสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่สะดวกก็มาเรียนที่สาขาได้เลยนะคะทั้งสองอย่างตอนนี้ทำทั้งสองอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มวันเสาร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเราสอนกันแปดเสาร์นะคะ
ค่ะ แปดเสาแปดครั้ง
ค่าอบรมสี่พัน บาท
สี่พันบาทนะคะ
ถูกมากเลยสอนตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะค่ะ
ถึงห้าสอนตั้งแต่บ่ายกินข้าวเสร็จเข้าเรียนกันเลยนะคะแล้วก็เรียนกันถึงเย็นเลย
ค่ะ ค่ะ มาเจอกันแล้วพลาดได้ยังไงคะที่จะไม่มีคำถามไม่ได้เลยนะคะไม่ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
เอ่อเอ่อ
อ่า
ออกตัวนิดนึงว่าเมื่อปีที่แล้วเออปีปีที่แล้วปีที่แล้วปีหกสี่นะคะ
ปีที่แล้วหกสี่
ทางสาขาบางขุนนนท์เราเนี่ยเราไม่ไม่มีคนสอนออนไลน์กันเลยทำให้ เรื่องเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายเราค่อนข้างที่จะอึดอัดมากๆเลย ก็เลยอยากจะรู้ว่าที่จริงแล้วสองห้าหกห้าเนี่ย คนที่สอนออนไลน์ก็ยังน้อยมากอยู่นะคะ เพราะว่าสาขานี้มีแต่คนแก่ๆ
ใช่
<laughs> ที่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 แก่แล้วไม่ชอบไม่ชอบเรียนรู้ด้วยสิคะนะคะบางคนแก่เขาก็ชอบเรียนรู้อย่างมาดามนัทเนี่ยชอบเรียนรู้เลยเออ
<laughs> ไม่ ไม่ค่อยทันสเออไม่เออ
เออ
ก็ก็มีอยู่บ้างแล้วนะคะชอบเรียนรู้ค่ะอะไร
นะชอบเรียนรู้นะคะค่ะที่นี่เนี่ยมีแต่คนแก่แล้วก็อะไรก็ไม่เอาไม่เอานะคะ ก็ทำให้อยากจะรู้แหละมาดามนะคะว่าอยากจะรู้จาก icon oracle สักนิดหนึ่งว่าในปีสองห้าหกห้าในสี่ไตรมาส
สี่ไตรมาสหยิบมาสี่ชิ้นเลยนะคะอาจารย์ว่าจะเป็นอย่างไร
ของปี นะคะ ผลผลประกอบการจะเป็นอย่างไรนะคะ
ได้ค่ะหยิบสี่ชิ้น
อ่า
วางชิ้นละหนึ่งไตรมาสนะคะ <laughs> มีการแอบดู
ไม่ใช่จะดูว่ามันคว่ำหรือมันหงาย
ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สอง สามและสี่นะคะ
ค่ะ
ชิ้นที่หนึ่งนะคะชิ้นที่หนึ่งได้เป็นโบไมล์ของเล่นเด็กเพราะฉะนั้นถ้าถามถึงเรื่องรายได้ที่จะเข้ามาทางสมาคมในช่วงไตรมาสแรกระหว่างเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สามยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่อยอ่า
ยังรายได้เล็กๆน้อยๆกระหยุมกระหยิมไปก่อนนะคะ
ยังเป็นโมโมบายปิวไปปิวมา
โมบายค่ะยังไม่มั่นคงยังไม่มีความมั่นคงเพราะโมบายมันเป็นการแกว่งไปแกว่งมารายได้มันแบบบางทีก็ดูไม่นิ่งดูเหมือนจะมีเดี๋ยวก็หายไปนะคะเพราะฉะนั้น
แกว่งไปแกว่งมาอ่ายังไม่นิ่ง ค่ะ
ในช่วงไตรมาสแรกอาจที่จะต้องทำใจสักนิดนึงไตรมาสที่สองเนี่ยเป็นรูปปีศาจ
แต่มาที่สอง ค่ะ
เป็นรูปปีศาจเนี่ยกลัวอยู่เหมือนกันนะคะว่าเรื่องโควิดมันยังไม่จบสิ้นดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ารูปปีศาจเนี่ยอาจจะทำให้สมาคมมีการคลุมเครือเกิดขึ้นในช่วงเดือนที่สามถึงเดือนที่หกนะคะไอเดือนเดือนที่สี่ถึงเดือนที่หกอาจจะมีการคลุมเครือเกิดขึ้นรายได้ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นักหรืออาจจะมีโรคร้ายมามาบดบังทำให้นั่นส่วนช่วงไตรมาสที่สามนะคะไตรมาสที่สามตั้งแต่เดือนที่เจ็ดถึงเดือนที่เก้านะคะเดือนที่เจ็ดถึงเดือนที่เก้าได้กล้องถ่ายรูปเขาบอกว่าคนเก่าๆนะคะรายได้แบบเก่าๆเดิมๆหรืออาจารย์เก่าๆหรือลูกศิษย์เก่าๆก็จะหวนกลับมานะคะหวนกลับมาเรียนแต่ถามว่าเอ่อรายได้ยังชัดเจนไหมเป็นรายได้ที่แบบว่ายังได้แบบเดิมอยู่
ค่ะ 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 แต่นะ อืม ยังไม่ชัดเจน
ยังไม่ชัดเจนนักนะคะทีนี้เรามาดูไตรมาสสุดท้ายจะช่วยเหลืออะไรเราได้ไหมไตรมาสสุดท้าย
ค่ะ
อาร์ ไอ พี
ตายสนิท
ตาย
อาร์ ไอพี
อ่า มันขึ้น อาร์ ไอ พี นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะแก้ไขคือเราอาจที่จะต้องทำอะไรที่มันฉีกแปลกแหวกแนวออกไปนะถ้าเรายังอยู่ย่ำอยู่อยู่กับที่หรือย่ำอยู่แบบเดิมหรือทำให้คนรู้จักเราไม่ชัดเจนมากกว่านี้มัน
ค่ะ
อาร์ ไอ พี ตอนจบได้เลยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นใน
อืมอืมอืม
icon oracle เนี่ยมันไม่ใช่บอกเราแค่เพียงว่าเราจะเจอกับอะไรแต่สิ่งที่เราควรจะรับมือเราควรจะรับมือแบบไหนดีมาดามก็ถามมาว่าทำอะไร ทำอะไรต้องร่วมแรงร่วมใจได้กุญแจมือในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงว่าใครที่ดีกับเราเนี่ยเราก็ล็อกเขาไว้เลยนะคะใครที่ดีใครที่มีประโยชน์เราก็ล็อกเขาไว้เลยเพื่อที่จะเอ่อช่วยกันร่วมแรงร่วมใจหรือหาอะไรที่แปลกๆใหม่ๆทำเขานำเข้ามาเสนอหรือโปรโมตตัวเองให้มากกว่านี้ไม่ว่าจะในเพจไม่ว่าจะใน YouTube นะคะเพราะว่าแลดูว่าถ้าเกิดว่ามาดามเองเข้าไปในเพจของสมาคมดูว่ามันไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากนักหาอะไรในเพจให้มันน่าสนใจหาอะไรใน YouTube ให้มันน่าสนใจอย่างเช่นว่าอาจารย์เคยจัดทำว่ามีการนั่งพยากรณ์ก็นั่งทำแบบเดิม
ก็ยังทำไม่ได้เพราะโควิดนะคะมาดามเหตุเพราะว่ามันมีเหตุที่จริงแล้วเนี่ยตรงรายการเนี่ยก็ยังอยู่แต่ว่าเรามีเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปเช่นว่าเมื่อก่อนนี้ท่านนายกท่านไม่เคยสอนออนไลน์ไงฮะ
ค่ะ อือฮึ
พอท่านสอนเนี่ยทีมงานก็ต้องลงไปช่วยด้านล่าง
อื
และถ้าเกิดว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนในเรื่องของเพจเนี่ยถ้าเราคุยกันจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกนะคะคนทางสาขาบางขุนนนท์เนี่ยไม่ค่อยทันสมัย
ม ใช
รวมทั้งตัว่เองด้วยเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คงจะกระด้องกระแด้งไปตาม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 หน้า icon oracle ไปละค่ะนะคะ
ใช่ใช่
คงจะ คงถ้าเราตอบตรงๆจากที่เราดูแลมาห้าปีเนี่ยไม่ใช่แก้ไขง่ายเอาตรงๆเลยนะคะ
แก้ไขไม่ไม่ใช่แก้ไขไม่ง่ายเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะหนึ่งเราไม่ทันสมัยเราไม่ล้ำยุคค่ะ
ไม่ใช่แก้ไขง่าย ค่ะ อ่ะไปดูต่อ แล้วพี่เนี่ยจะมีปาฏิหาริย์ที่ถามในในแต่ละไตรมาสหนึ่งสองสามสี่โอเคไหมคะ
ค่ะ
พี่เอาภาพมารวมไปเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
ครบหนึ่งปีสิบสองเดือนในสี่ไตรมาสครบหนึ่งปีเนี่ยมันจะมีปาฏิหาริย์ที่ทำให้พี่เนี่ยสามารถที่จะข้อที่หนึ่งอันแรกก่อนนะคะ
ประคับประคองตรงนี้
พี่จะมีครูพี่สามารถที่จะเอ่อมีความร่วมมือจากครูบาอาจารย์ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะที่จะมีลูกศิษย์ลูกหาเรียนเยอะๆไหมข้อที่หนึ่งพี่หยิบก่อน
สามชิ้นนะคะ
นะคะ สามชิ้นเหรอคะข้อที่สองนะคะ
อย่าเพิ่งหยิบทีเดียวเลยสามชิ้นก่อนโอเค
เอาทีละอ่าสามชิ้นก่อนนะคะสามชิ้นก่อนข้อที่สองนะคะ
เดี๋ยวเขาฟังข้อหนึ่งก่อน
สิบ เอาข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ
ข้อที่หนึ่งถามว่าจะมีครูที่เข้ามาให้ความร่วมมือไหมมันขึ้นเอ่อเครื่องมือนะคะเป็นเป็นเอ่อเป็นค้อนเป็นเครื่องมือช่างเพราะฉะนั้นมีครูบาอาจารย์เข้ามาให้ความร่วมมือนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเก่าและใหม่ทีนี้ให้ความร่วมมือแล้วจะเป็นยังไงต่อมามันขึ้นเป็นเด็กทารกแรกเกิดนะคะเด็กทารกแรกเกิดในที่นี้หมายถึงว่าทำให้รายได้เราเริ่มเริ่มต้นกับการที่จะมีใหม่ๆเข้ามาแต่เพียงแต่ยังไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นมาดูบทสรุปบทสรุปในที่นี้ขึ้นรูปผู้หญิงผู้ชายที่แต่งงานกันเพราะฉะนั้นน่ะในบทสรุปของการที่มีครูใหม่ๆเข้ามาในช่วงแรกต้องบอกว่าในช่วงแรกเนี่ยบางคนเนี่ยเขายังไม่ค่อยรู้จักครูเหล่านั้นมันก็เลยทำให้รายได้ในแลดูยังน้อยอยู่แต่พอว่าเขามาเรียนแล้วอาจจะมีการบอกต่อเกิดขึ้นนะคะก็เลยทำให้การแต่งงานก็คือหมายถึงว่าทุกคนจะมองว่าเออที่นี่น่าสนใจนะคะเพราะฉะนั้นเป็นการแต่งงานก็เรียกว่ามีความสุขได้กับการที่มีอาจารย์ใหม่ๆเข้ามาช่วยเสริมนะคะ
ค่ะ คำถามต่อไปนะคะในสองห้าหกห้า รายรายได้เอ่อในปีสองห้าหกห้าทั้งปีเนี่ยนะคะพี่จะสามารถที่จะ ทำได้เท่ากับสองห้าหกสามไหม
ค่ะสามชิ้น
หรือสองห้าหกสี่
เอ
เอาอ่ย่างละชิ้นไปเลยไหมตัดสินไปเลยไหม
อ อ่าได้ค่ะคือว่า
เอาอย่างละชิ้นไปเลยนะคะ
ในปีสองห้าหกห้า
อ่า
นี้รายได้จะได้เท่ากับปี สองห้าหกสาม หรือจะได้เท่ากับปี สองห้าหกสี่ หยิบมันอย่างละชิ้น
อย่างละอย่างละชิ้นนะคะ อย่างละชิ้น
นะคะ หกสาม ก่อน หกสาม เนี่ย เอ่อ รายได้ถามว่าจะได้เท่ากับปี สองห้าหกสาม ไหม ทุกคนจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน โดยเฉพาะอาจารย์จะต้องเป็นตัวนำทีมที่
ขึ้นเลย
ขึ้นนี่ไงคะ เป็น เป็นคนที่เห็นไหม
พี่มองไม่เห็น
เป็นคนที่ยืนนะคะ คนที่ยืนอยู่ เอ่อ เหมือนกับว่าเรามีหัวหน้าทีมที่ดี แล้วลูกน้องจะตามทีม เพราะฉะนั้นเนี่ย ในปี หกสาม มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าผู้นำที่ดีจะส่งผลทำให้รายได้ อันนี้รู้สึกคราวที่แล้วที่มาเปิดตัว icon ก็จับได้อันนี้นะว่าอาจารย์เป็นผู้นำที่ดีอะจะส่งผลทำให้รายได้มีเกณฑ์ได้ถึงปี หกสาม ทีนี้หรือจะเป็นแบบปี หกสี่ ปี หกสี่ ในที่นี้มันเป็นรถ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ รถพยาบาลนะคะ ปี หกสี่ ไม่น่าที่จะเป็นรายได้เท่ากับปี หกสี่ แต่เพียงแต่ว่ารายได้ของปี หก มองว่าน่าจะรายได้เท่ากับปี หกสาม เพียงแต่อาจารย์อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย
อืม
อาจที่จะต้องโปรโมทอะไรเยอะขึ้นนะคะได้
อืม
ได้เท่ากับปี หกสาม ได้ คราวที่แล้วจับก็ได้อันนี้
ปีหกสามถือเป็นผลประกอบการที่น่าพอใจอาจารย์แต่ปีหกสี่นี่ถือว่าเป็นผลที่ไม่ค่อยน่าพอใจ
ค่ะ
อ้าว คำตอบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะว่าเรายังเจอกันอีกนะคะ ว่าเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่อาจารย์มาดามมาโปรโมทวิชาเราก็จะได้จับวิชาใหม่ๆของท่านต่ออีกนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะโปรโมทเรื่องศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน
อ่า
เดี๋ยวเรามาจับโดมิโนกันอีก
นี่ นะคะ นะคะ วันนี้เราก็คงจะขอตบท้ายว่าอาจารย์มาดามนัทจะมาสอน
ค่ะ
icon oracle
oracle ค่ะ
ในวันเสาร์ที่ สิบเก้ากุมภาพันธ์
ค่ะ
สองห้าหกห้า
ค่ะ
เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา การเรียนทุกเสาร์ แปดเสาร์ ค่าอบรมแค่
ค่ะ
สี่พัน บาทนะคะ
สี่พัน บาทค่ะ
ใครสนใจก็จองที่จะให้อาจารย์มาดามเนี่ยสั่งตัว เอ่อ วัสดุ icon oracle ได้เลยนะคะ
อุปกรณ์การเรียนนะคะ icon oracle เนี่ย ที่มาดามเนี่ยมาเปิด เปิดตัวตอนนี้แล้วไปสอนเดือนกุมภาเพื่อให้มีระยะเวลาในการสั่ง
การสั่งของ
นะคะ เพราะว่ามันเป็น pre-order มันก็ต้องใช้ระยะเวลาทำอย่างต่างๆสิบ
ใช่ค่ะ เพราะงั้นเนี่ย
วัน
ใช่ สนใจก็ต้อง ต้องจองเข้ามาแล้วนะคะ
ค่ะ
สำรองที่นั่งแล้วก็จองอุปกรณ์นะคะ
ค่ะ
โดยการที่ข้อที่หนึ่งนะจะสั่งส่งมาทางแอดมิน ศูนย์สอง ศูนย์สี่สี่ เก้าหนึ่งสองสอง ก็ได้ หรือโทรติดต่อที่เจอเบอร์อาจารย์มาดามโดยตรงก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือถ้าใครจะสำรองที่นั่งเลย สนใจแล้วล่ะ สำรองที่นั่งเลย เราจะได้ทราบว่าจำนวนนักเรียนเราได้กี่คนแล้วนะคะ ก็โอนบัญชีได้เลยนะคะ ที่ไทยพาณิชย์ อนงนาถ คุณดิษฐาเลิศนะคะ เลขบัญชี หนึ่งหนึ่งเก้าสองห้าสี่หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง ได้เลยนะคะ วันนี้เราสองคนก็มาโปรโมทวิชาที่จะเปิดใหม่ที่น่าสนใจที่ในตลาดยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีนะคะเป็นตัวชูโรงเลยนะคะ
ยังไม่มีเลยนะคะ
สำหรับปี สองห้าหกห้า
ค่ะ
นี้
ใช่ค่ะ
พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้นะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามรายการเราด้วยนะคะ เราสองคนขอลาก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ